สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเหลืออีกไม่กี่กิโลนะครับ ก็จะถึงวัดแล้วนะครับ เหลืออีกกิโลกว่านะครับ ก็ถึงวัดนะครับ
ถอดหมวกครับถอดหมวกนะครับขออนุญาตถอดหมวกก่อนครับถอดหมวกก่อนครับ สาธุครับสาธุยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำถวายนะครับ
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ
สาธุครับ
สาธุสาธุครับ
จับของท่านถวายจับเลยครับสาธุครับ
สาธุสาธุครับ
ก็ดีใจแทนผู้ปกครองเดี๋ยวเจ้าที่จะมาเก็บนะลูกนะสาธุครับ เราก็ดูนะครับครูบาอาจารย์ท่านเดินว่าใช้ความ มานะอดทนขันติขนาดไหนนะครับ เท้าไม่ได้ใส่
นั่งจับของถวายเลยครับนั่งจับของถวายเลยนะครับจับของถวายเลยครับ
แค่สี่แผล ก็ เจ็บมาก ใช้ความอดทนขันติบารมี
สาธุครับสาธุครับ
สาธุสาธุครับ
เริ่มเปิดหมวกแล้วนะลูกนะ
หมวกครับ
จับตะกร้าด้วยครับ
จับตะกร้าเลยจับตะกร้าเลยจับตะกร้าเลยครับ
สาธุครับ
รับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับ
สาธุสาธุ
ขออนุญาตถอดหมวกครับ ขออนุญาตถอดหมวกนะครับด้านหน้านะครับขออนุญาตถอดหมวกนะครับ ยกน้ำเลยครับยกน้ำถวายครับ
เสมอหน้าอกนะครับยกน้ำขึ้นเสมอหน้าอกนะครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ
สาธุครับสาธุ
สาธุครับวางได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวด้านหลังมารับนะครับน้ำ สาธุสาธุครับ
สาธุครับสาธุยกครับยกครับยก
ยกไว้นะครับ
จับน้ำด้วยนะครับ สาธุครับสาธุ
สาธุสาธุครับ
ขออนุญาตเก็บผ้าก่อนนะครับขออนุญาตเก็บผ้านะครับผ้าวาง
สาธุสาธุครับวางไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวด้านหลังจะมารับน้ำนะครับ สาธุสาธุครับ วางได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวด้านหลังจะมารับน้ำนะครับ
สาธุครับ
สาธุสาธุ
สาธุครับสาธุ ยกครับยกถวายเลยครับสาธุครับ
สาธุสาธุครับ
จับน้ำไหมครับจับครับ
น้ำเป็นน้ำมงคลจับน้ำมงคลให้ท่านด้วยนะครับจับน้ำมงคลด้วยจับน้ำมงคลด้วยสา
จับน้ำครับจับ สาธุครับสาธุ
สาธุครับ
ขอให้เป็นมงคลให้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
สาธุสาธุ สาธุสาธุครับจับน้ำพี่จับน้ำจับน้ำถวายหลวงตานะครับ
จับให้หลวงตาเคาะด้วยนะครับตั้งไว้
สาธุสาธุครับ
น้ำเปล่านะครับสาธุบุญลูกสาธุจับน้ำด้วยนะครับจับทั้งหมดเลยลูกจับทั้งหมดเลยสาธุครับ
สาธุสาธุครับ
จับน้ำจับนมด้วยครับ
สา
สาธุครับ
ธุสาธุ สาธุ
หลวงตาท่านยิ้มนะครับพี่น้อง หลวงตาท่านชอบหยอกเด็กนะครับพี่น้อง เจอเด็กๆนะครับหลวงตาท่านจะชอบหยอกนะครับ
ผู้ปกครอง โอ้โห น่ารัก รักเด็ก น่า สาธุสาธุ
พี่หยิบถวายครับถวายสาธุครับ
ยกของถวายนะครับของ สาธุครับ
สาธุสาธุครับ
ยกครับยกถวายก่อนนะครับสาธุครับ
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ
ปัจจัยถวายไม่ได้
ยกน้ำถวายทั้งสองแพ็คนะครับ
สาธุครับสาธุครับ
สาธุสาธุครับ เดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะครับ
คนเล็กไม่เป็นไรคนโตจะเอาตั้งถวายหลวงตาลูก ยอดตั้งหอมร้อยหอมร้อยสาธุสาธุ จะถวายสตางค์หลวงตาจะถวายปัจจัยข้างหน้าโลดหลบด้วยนะครับหลบด้วยครับถ่ายรูปรีบนะครับขอบคุณมากครับสาธุ
สาธุสาธุครับ
ยกเลยยกเลยจับเลยจับเลยจับมาวางไว้ นะครับ
สาธุสาธุครับ มีชาวต่างชาติด้วยนะครับพี่น้อง
จับน้ำไหมครับจับน้ำถวายนะครับสาธุครับจับน้ำถวายนะครับ
พี่รับ
สาธุครับ
สาธุครับสาธุครับ
สาธุสาธุ โอ้โห ท่าน มีพระก็ต้องมา
นะครับก็มีชาวต่างชาตินะครับ แต่ท่านใส่ สร้อยด้วยนะครับสร้อยพระนะครับ แสดงว่าท่านต้องเลื่อมใสศรัทธานะครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับ ตัวนี้หลวงตาท่านไม่เคาะนะครับ มี ตาพญาครุฑนะครับหลวงตาท่านจะไม่เคาะนะพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ สาธุสาธุครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมนะครับคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับพี่น้องช่องใหม่ ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ เสียตั้มเจนีนะครับเป็นช่อง YouTube ช่องใหม่นะครับที่เปิดขึ้นมาอีกหนึ่งช่องนะครับ ฝากพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับได้เข้าไปติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ